นี่นะคะมาดูนะคะตรงนี้นี่แม่น้ำค่ะ แล้วก็ดูหินตัวนี้สิ หินนี่ใหญ่โตมากนะคะนี่ เขาลูกนี้ก็มีหินนะคะ ก็มีเขามีหินเหมือนกันค่ะ ซึ่งมันก็แตกต่างจากเมืองไทยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเลาะแม่น้ำนะคะ เลาะแม่น้ำไปนู่นเราคงไม่ไปเราวันหยุดเราจะเข้าไปตรงนี้ เราก็พามาแค่แม่น้ำนี้เนาะ พามาแค่แม่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส้วมหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ นี่นะคะ ก็จะมีที่ ปิ้งปิ้งย่างย่างเนาะนี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่อาบน้ำนี่นะคะ สวยงามตรงนี้ก็เป็นที่ปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเลาะแม่น้ำ เขาก็บอกอยู่ว่าไป ไปชมบรรยากาศค่ะ เขียนเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำสะพานกระโดดน้ำค่ะ อุ้ย โรแมนติกมากฝั่งนี้ นู้นค่ะ ดูที่กระโดดน้ำเขาฝั่งนู้นนะคะ นั่น เขาทำไว้ คนก็จะข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่เตาปิ้งปิ้งย่างย่างค่ะ ปิ้งปิ้งย่างย่างตรงนี้เนาะ บรรยากาศสุดยอดค่ะตรงนี้ สวยงามมาก เงียบสงบไม่มีคนมาเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ เขาจะทำทางเดินไปทางนู้นนะคะ เดินรอบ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 ไปทางนู้นค่ะ ทางนี้ก็มีทางเดินนะคะเนี่ย ทางนี้เขาก็จะมีทางเดินไปนี่นะคะ แต่เราคงไม่ไปเราคงจะพอแค่นี้เนาะ เราเพิ่งเลิกงานมาก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่พอมาถึงตรงนี้ ธรรมชาติดีๆแบบนี้เราหายเหนื่อยนะคะนี่ สุดยอดค่ะ ก็จะมีนกมีปลา ปลาเขาก็จะเป็นอัมโบเร เหมือนปลาหมอ แต่เวลาเอาไปเนื้อเนื้ออัมโบเรเนี่ย เขาไปทำกับข้าวทำน้ำยาขนมจีนจะอร่อยมากนะคะ สุดยอดค่ะ ธรรมชาติบำบัดมากนะคะ สดชื่นค่ะที่ได้มาตรงนี้นะคะ ก็รากไม้ตรงนี้เขาก็จะหักโค่นไปเนาะเขาก็เลยตัดออก นี่ค่ะ ถ้าคนจะมาตกปลาก็ได้นะคะ ตรงนี้รู้สึกว่า ห้ามหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สายเอาไว้สูบน้ำไปทำอะไรเราก็ไม่ทราบเนาะ นี่ค่ะ สายสูบน้ำสายกระโดดน้ำตรงนี้เขาก็ทำเป็นที่กระโดดน้ำเนาะ นี่ค่ะตรงนี้เขาก็จะเดินออกไป ชมบรรยากาศ เราก็เดินมาแค่นี้พอนะคะเราไม่ไปไกลค่ะ สวยงามมากค่ะตรงนี้ บรรยากาศสุดยอดมากพี่น้อง สุดยอดจริงๆเลยค่ะ โอ้ยเนาะ ดูเด้อ โอ้ยไม่อยากกลับบ้านเลย นี่ ดูดูดู ดูดูนะคะถ้าเราตั้งกล้องเนี่ยจะเห็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ อืมมันก็เห็นนะคะมันก็เห็นแบบนี้เนาะ มันก็เห็นแบบนี้นะคะ มันเมื่อยไม่ใช่หรอเราถือนานๆมันก็เมื่อยแล้วนี่ ก็วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวมาชมเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาตรงนี้ เราไม่เคยเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไม่วันนี้ก็ยังไม่พบปะผู้คนเดินนะคะไม่น่ากลัวอะไรหรอกค่ะป่า ป่าตรงตรงบริเวณนี้ มันเป็นเขตชุมชนเนาะเป็นเขตชุมชนมันไม่ใช่ป่าแบบต่างจังหวัด แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยอย่าไปเดินคนเดียวจะหลงได้ แต่คนที่เขาอยู่ชินอยู่นานอยู่ เป็นที่เป็นทางเขาก็ไม่หลงหรอกเขาก็รู้ที่รู้ทางเนาะ ในการเข้าป่า โอ้ยพี่น้องสุดยอดความสวย ทำให้เราผ่อนคลายมาก จิตใจที่เราฟุ้งซ่านดูนกนะคะนกบิน จิตใจที่เราฟุ้งซ่านในเรื่องการทำงาน ในเรื่อง ต่างๆที่เราเครียดๆมาเนาะ พอเราเข้ามาอยู่จุดเนี้ยทำให้เราผ่อนคลายได้ มีความสุข รู้สึก จิตใจเรา ไม่เป็นทุกข์เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมค่ะ